เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้โปจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะทำซีรีส์ใหม่ครับ Ultra Hardcore ครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ Ultra Hardcore Add-on Hammer Add-on ครับ เดี๋ยวเพิ่มชื่อดีกว่า ได้แค่นี้ครับ แต่ว่าเรามาเล่นซีรีส์ Ultra Hardcore Add-on กันนะครับ พูดง่ายๆเพิ่มอันนี้ด้วยครับ เพื่อแบบว่า add-on มันใช้งานได้ครับ สร้างโลก ต้องรอก่อน Ultra Hardcore อันนี้เป็นเป็น ยู เอส ซี ปลอมอะครับสามชีวิตเลยครับ บอกง่ายๆ เป็นสามชีวิตที่แบบว่าเลือดไม่ regen ครับ อ่ากำลังกำลังใจนี่ รอแป๊บหนึ่งครับ เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ ว้าวป่าจะ jungle ครับ epic jungle ตัดไม้ก่อนครับ ตัดไม้ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอโหลดช้างแป๊บหนึ่ง โอ้อันนี้ถ้ำครับ ได้มาแล้วก็ ตัดไอ้นี่ด้วยครับ แบมโบครับ ตัดไปด้วยครับ มันมีประโยชน์นะครับ เอามาแทนพวกพวกพวกแพงที่ทำสติ๊กได้ครับ แล้วก็ทำเป็นนั่งร้านด้วย นั่งร้านครับ ผมว่าได้เวลาใช้ hammer ครับ วันนี้ออกมานี่ เออ ลืม นี่ด้วยครับ เอาอะไรดี hammer ก่อนครับ แล้วก็ขวาน เรียบร้อยครับ ไว้ที่เหลือทำไงครับ ได้เวลาพังดีครับตรงนี้ ทุบ โอ้ ทุบเหล็กเหรอเนี่ย ผม อันนี้มันเหมือน add-on ไม่ใช่แค่ add-on ธรรมดาครับ มันจะ ใช้ได้ดีอยู่อย่างเกี่ยวกับการไอ้นี่ครับ พวกประเภท อุปกรณ์ครับ ถ้าเกิดใช้พวกประเภทไม้ครับ พวก hammer มันจะ ขุดพวกประเภท ขุดเหล็กไม่ได้ครับ เสียง monster อะไรอ่ะ นี่ขุดมา ขุดไปเลยครับถ่าน บอกว่า monster คงจะไม่นี่ใช่ไหมครับ ต่อขึ้นไปดีกว่ากลัวว่าตายครับ โอเคขึ้นมา เราจะไปประจนภัยไปหาหมู่บ้านกันครับ โอเคมาตรงนี้ โอ้เกือบลงลงแล้ว นี่เสียงเหมือนผมไหมครับ monster เดี๋ยวไปเอา sapling ก่อนครับ ไหนโอเคได้ครับ เหล็ก ซอมบี้น้ำเหรอ ได้ยินเสียงเหมือนนี่เลย นี่เสียงเหมือนผมไหมครับซอมบี้น้ำครับซอมบี้ทะเล เอาพวก sapling ออกมาก่อนครับ เพราะว่า sapling มีประโยชน์สำหรับการปลูกมากมากเลยครับ นั่นไง ผมจะไปยังไง ตะลุยเลยดีกว่าครับผจญภัยกันครับ ถ้าใครอยากได้ชีทที่เป็นพวก jungle แนะนำเลยครับพี่ว่าต้า hardcore ครับ แล้วก็จะได้มาแบบนี้ครับ jungle ทางนั้นครับ เคผจญภัย อยู่ไหนเนี่ย ว่าต้องไปอีกไกลเลยครับ การผจญภัยครั้งนี้ โอ้ป่าสวรรณาครับ ข้างหน้าจะเป็นพวกสวรรณาครับ เราจะไปตรงนั้นกันครับ โอ้แล้วก็เก็บอ้อยไปด้วยครับ พวกชูก้าเก็บไปด้วยครับ มันไว้สำหรับ พวกน้ำตาลแล้วก็หนังสือพวกกระดาษครับ เก็บแค่อันเดียวเพราะว่านี้อยากให้มันโตครับ เทไปไปตรงนี้อีกครับ อยากรู้ว่าสวรรค์น่าจะมีอะไรหรือเปล่านอกจากไอ้นี่ครับ ใน jungle ก็มีพวกอะไรนะ เมลอนครับตัง พวกเมลอนครับ นี่ทุบไป เอานี่มา ต้องการไอ้นี่ด้วยครับ พวก โกโคบีชครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ที่รู้ว่าเอาไว้ทำสำหรับคุกกี้แล้วก็ย้อมสีเป็นสีน้ำตาลครับ พูดง่ายๆ โอ้มีเสือตัวนี้ด้วย แมวลายเสือ แมวลายหินอ่อนครับ โอเค ตรงนี้ ขุดไป ทุบไป ไม่เห็นมีสงสัย เดี๋ยวตรงนี้เรามา epic savanna ครับ จะเป็นระดับภูเขาเลยครับ epic savanna ครับ มาดูสำรวจตรงนี้ครับ ไปข้างหน้าว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ห้ามเจอหมู่บ้านนะ ก็โชคดีครับ โอ้อาหารอาหาร ต้องการอาหารครับ ตรงไปข้างหน้าอีก อีกตั้งเยอะเลยครับจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน โอ้หมู่บ้าน ถ้าเป็นหมู่บ้านร้างนะผมไปที่อื่นเลย โอ้ แล้วก็ติดอยู่กับน้ำแข็งด้วยครับ บอกเลยครับว่าทีนี้เวลาเจอหมู่บ้านมาคก็อีพิกนิดนึงครับ เวลาเจออยู่ใกล้กับอะไร อ่านี้ไม่ล้าง ไม่ใช่หมู่บ้านร้างด้วยครับไอ้นี่หมู่บ้านธรรมดาธรรมดาครับ แต่ว่าเขตร้อนไปอยู่กับเขตหนาวครับ ตรงนี้เป็นจดหมาย แล้วก็นี่ก็ไม่ครับ แต่ที่รู้ว่าอยู่ใกล้พวกน้ำแข็งครับ เกมมีพวกอาหารด้วย ผมหิว ดูหลอดสักก่อนหลอดอาหาร สงสัยต้องนี่แล้วครับ นี่ เอามาเลย เหลือไว้มาก เพราะว่าหมู่บ้านจะได้กินครับ มาลองแครอทกันมั่งครับ จะมาอยู่กับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี คนนี้แหละครับ ที่นี่ไม่มีที่ไหนต้อง ที่อื่นไม่มี แล้วครับ ที่นี่อ่ะก็ดีแล้ว อ๋อใกล้มืดแหละ อ๋อตอนนี้บ่ายแล้วก็ช่วงเย็นแล้วครับ เราต้องตรวจสอบให้ครบครับ แต่ตรงนี้ชัดเจนเลยครับว่าอะไร โดยไปข้างบนจะมีกล่อง ข้างบนสุดครับ นี่ไงแล้วก็มาถึงหอคอยข้างบนเลยครับ ทุบไปด้วยครับ มันเผื่อมีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์เกี่ยวกับเก็บของครับ โอ้เลือดไม่รีเจนด้วย นั่นแหละ ที่ผมกังวลนิดนึง ไม่กังวลครับ เกี่ยวกับเอาชีวิตรอดซีรีส์นี้ โอ้ขนมปัง เยอะมากเลยขนม เคได้ ตรงนี้เราไม่อยากทุบครับ มันเป็นแบบว่าส่วนของหมู่บ้านครับ อ้าว ทุบแล้วงั้นแต่ไม่เป็นไรครับ เรานี่ได้ ไหนค่ะอะไรครับเอ่ย แล้วก็นี่ ไปได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หรือเปล่า โอเค ทุกอย่างมันก็ปกติครับ ขอทำรวจอีกนิดนึงก่อนจะนอนครับ โอเคมาตรงนี้ ว้าว ตรงนี้ผมอยากจะย้ายมาอยู่ แต่ว่าต้องอยู่กับตรงที่ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยมาตรงนั้นครับ หาเตียงนอน ไอ เอ็น พี ซี Villager พวกประเภทเสื้อเขียวครับ มันจะนอนดึกครับ เพราะว่า เหมือน เหมือนว่าจะล่อซอมบี้อะไรสักอย่างครับ จะเซฟเตียงตรงนี้ ก็ถ้าผมตีโกเลมนะนี่เรื่องใหญ่เลย โกเลมจะมาฆ่า ไม่ตีหมู่บ้านโกเลมก็มาฆ่าด้วยครับ แบบไม่แบบว่าจัดการเลยครับ อืม ตรงนี้หิมะ โอ้ ดีมากเลยโกเลม ได้หาอาหารเน่ามาแบบฟรีๆครับ โอเคแถวนี้มีอะไรได้ ให้เราลงเหมืองได้มั่ง หรือว่าเราต้องวิธีเดิมๆ น่าจะใช่ครับ นี่ใช้วิธีเดิมๆครับ เดิมแต่ว่าการลงเหมืองไม่ ไม่เหมือนเดิมครับ นี่ไม่เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอก นี่แบบว่าไม่เหมือนเดิมเลยครับเราจะขุดแบบนี้ไป ขุด ขุดไปแล้วทราย โอเคตรงนี้ก็ นี่ขุดไปด้วยครับ แล้วก็ บอกเลยครับอันนี้กว้างที่สุดเลยครับการลงเหมืองแบบนี้ อันนี้คือกว้างที่สุดที่ผมเคยเจอแล้วครับ เอขึ้นมา เราจะเอาไงดี ไม่ผมจะเอาไงดีแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็อะไรเพิ่มเติมด้วยครับ นี่แบบนี้ไปครับ ขอดูหน่อยดีว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเค เฮเบส ผมว่าน่าจะเริ่มปลูกไอ้นี่แล้วมั้งครับ เออเอาไอ้นี่มาก่อน เออ จี สี่ ปลูกอ้อย ผมว่าแถวนี้น่าจะมีแต่ทรายผมว่า ทางที่ดีที่สุดหาพื้นที่ทำฟาร์มต้นไม้ครับ ก็ตรงแถวๆนี้ครับ แล้วก็ เอาหินมา แล้วก็ดิน เอาดินมาครับ ตรงไหนทุกวันนี้น่าจะเป็นพวกจังเกิลทั้งหมดครับ ดูทรงแล้ว ต้นไม้น่าจะระยะ ความใบไม้น่าจะสองบล็อกครับ ที่ดูมาสองบล็อกครับ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็นี่อีกครับ ตรงนี้ไปด้วยครับ เรียบร้อยครับอันนี้คือจุดชั่วคราวครับ อีกไม่ถาวรแต่ว่า พื้นที่น้อยครับแต่ว่าตรงนี้จะขยายให้มันใหญ่ครับ แต่ว่าตอนนี้เอาแบบเล็กๆก่อนครับ เออซอมบี้ นี่คือจุดที่เล็กแล้วครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะขยายให้มันใหญ่ครับตรงนี้ฟาร์มต้นไม้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ขอทุบ โอ้โหตัวนี้ แล้วก็มันจะบอกพวกดำเอโอ้ไอตัวลูกของมัน อากาศอากาศ ว่าต้องหาทองมารีเจนเลือดแต่ว่า ทางนี้ใช้คุ้มแล้วเลือด แต่ข้อดีอยู่อย่างก็สามชีวิตครับ เอาอีกแล้วโอ้โหมาเลยเหรอตัวหอบ งานนี้ผมต้องรักษาแล้วครับ ไอตัวปลาไทเดนมาแล้วครับ เจจะขยายแบบไม่มีตัวนั้นแบบว่าอยู่ห่างๆก่อนครับ นี่แบบนี้ครับ เอาหินที่เหลือมา ว่าโกเลมคงจะจัดการได้มั้งเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไทเดนหรือว่าหอบมันแรงมากครับ บอกเลยสำหรับคนที่ไม่มีชุดเกราะก็ตายไปเถอะครับ เจขยายตรงนี้อีกครับ ตรงนี้ก็ เอาตรงนี้ด้วยก็ได้มั้งครับ แล้วก็ คิดอีกทีเนี่ย ต้องรอให้มันขึ้นมาก่อน แต่ว่ามาถมตรงนี้แต่ว่าเรามาถมตรงบล็อกหญ้าตรงนี้ดีกว่าครับ เออ ความคิดดีหนึ่งอย่างครับ เมื่อเรามี hammer ครับ เก้าบล็อกทั้งหมดเลย โอ้โอ้กลัวตัวไทเดนมาครับ ปาไปไกลอีก เอบุกตรงนี้ครับ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ โอเค ไอ้นี่ก็บุกตรงซ้ายได้นะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าใครไม่เชื่อก็ก็ต้องเชื่อแล้วครับ นี่ปลูกแบบมั่วๆเลย เออ ปกติมันจะหนีแต่ทำไม โอเค น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับ กระต่ายมันจะวิ่งหนีแต่ไม่มันไม่วิ่งหนีอะครับ นอกจากเดินหา เดินตามครับ มันจะวิ่งหนีแต่ว่ามันถึงเดินตามอะ ขอขยายตรงนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้ ไม่อยากเจอตัวไทเดน ลงไปเสียงมาเลย อ๋อ ไอ้นี่ไม่ใช่ ตกใจหมด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย